วันนี้ค่ะ โนจะทำบราวนี่ที่ง่ายที่สุดในโลก นี่ต้องยืดแน่ๆเลย วาดฝันไว้นะ ทาดาม สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nokia Channel วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเข้าสู่ช่วงหาทำอีกแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรที่มันง่ายง่ายง่ายสุดแสนจะง่าย วันนี้เราจะทำเมนูบราวนี่ วันนี้ค่ะโนจะทำบราวนี่ที่ง่ายที่สุดในโลก ให้ทุกคนดูกัน จะทำยังไง มาดูกันค่ะ และนวัตกรรมที่จะมาช่วยโนในวันนี้นั่นก็คือหม้อร้อนค่ะทุกคน หม้อร้อนกับบราวนี่มันจะเข้ากันได้ยังไงอะมันจะทำบราวนี่ได้ยังไงอะเพราะว่าปกติ เคยเห็นแต่มาม่าหม้อร้อน หม้อร้อนมันจะทำบราวนี่ได้ด้วยเหรอสงสัยใช่ไหม โนก็สงสัยเหมือนกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาหาทำด้วยกันดีกว่าค่ะ แล้วก็บราวนี่หม้อร้อนเนี่ยโนไปสั่งมาในแอปส้มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใครที่อยากจะลองเหมือนโนก็ไปหาซื้อได้เลยนะ และของก็เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย ก็อย่าบัง ขั้นตอนแรกที่เขาบอกตอกไข่หนึ่งฟองในถ้วยผสมกับน้ำตาลคนให้เข้ากันเออมีไข่มาด้วยเหรอ เติมน้ำมันผงโกโก้ และแป้งคนให้เข้ากันฉีกถุงเติมน้ำในถ้วยล่าง ปิดฝารอ สิบสองถึงสิบห้า นาที แล้วก็พร้อมทานเลย อู้ ง่ายมากเลยนะ เอออ้าว มันไม่มีไข่ทุกคน เขาก็ให้มาประมาณนี้นะ โนซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ แปดสิบกว่าบาทมั้ง เออ แปดสิบหรือห้าสิบเท่าไหร่เท่าไหร่ <gasps> ไม่ใช่แปดสิบทุกคน หนึ่งร้อยหกสิบสามบาท ง่ายขนาดนี้มันต้องออกมาดีอยู่แล้ว โนเกียอยู่แล้ว โนเกียสักอย่างฉีกถุงทำความร้อนลงไปแล้วก็เอาไปเติมน้ำเดียวมานะ โอเค โนไปใส่น้ำมาแล้ว เรียบร้อย จากนั้นประกอบร่างค่ะ แล้วก็ปิดฝา หูควันออกแล้วทุกคน ควันออกเร็วมาก ร้อนเร็วมาก เขาบอกว่าต่อจากนี้เนี่ย ให้รอประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที ทุกคนระหว่างรอเนี่ย โนก็ทำถ้วยที่สองต่อเลย แต่ถ้วยที่สองเนี่ยเราจะใส่ของชอบโนไปด้วย มัชเมลโล่ มันต้องยืดแน่ๆเลยอะ วาดฝันไว้นะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลย ประกอบร่างและปิดฝาครับผม และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย รอคอยค่ะ แก้เองก็ได้ อยู่คนเดียวใครจะแก้ให้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดทั้งสองสูตรพร้อมกันนะครับ สูตร Original กับสูตร Adapt ใส่ Marshmallow ของโน เปิดแล้วนะ ลุ้นจัง <laughs> ทรัม ว้าว อืม เนื้อมันแน่นนะทุกคน มีความดึงหน่อยๆ อืม ไม่หวานมาก ช็อกโกแลตก็ไม่ค่อยเข้มพอสมควร มันจะเป็น texture ที่แบบว่าอบไอน้ำอ่ะทุกคนก็ก็คือใช่แหละ เพราะว่ามันใช้ความร้อนด้วยน้ำใช่ไหม มันไม่ได้เป็นเนื้อที่แบบว่ามีรูอากาศโปร่งๆ เหมือนกับบราวนี่ที่เขาอบทั่วไปอะนะคะ มันก็เลยให้ texture ที่แบบว่าแตกต่างกับบราวนี่ทั่วไปประมาณหนึ่ง แต่ก็คือโดยรวมแล้วมันได้อยู่ ก็แบบว่าใครที่เดินทางหรือซื้อไว้ตุนไว้แบบกินอะไรง่ายๆ เป็นคนที่ติดช็อกโกแลตติดบราวนี่มากๆ แล้วกลัวว่าช่วงนั้นจะหาบราวนี่ไม่ได้ ก็ซื้อติดไว้โนก็ว่าไม่เสียหายนะ สำหรับโนนะ เรามาดูอันที่เรา adapt มันแล้ว นั่นก็คืออันที่โนใส่มัชเมลโล่นะคะ มาดูหน้าตาพร้อมๆกันว่าจะเป็นอย่างไรเอ้ย เอ้ยแน่น โอ้ <laughs> ทุกคน มัชเมลโล่โนแบบละลายอ่ะ แล้วดูดิ เฮ้ยน้องจะยืดไหมอ่ะ ถ้ายืดนี่แบบหน้าตามันจะน่ารักน่ารับประทานมากเลยนะทาราล่า ว้าว ทุกคนน้อง น้องละลาย โอเค เดี๋ยวเรามาลองสูตรมัชเมลโล่พร้อมๆกัน อ้าว อืมว่าไปอร่อยนะทุกคน เพราะว่าพอใส่มัชเมลโล่ลงไปอ่ะ มันจะ ทำให้บราวนี่หวานขึ้น แล้วทำให้ มันลืมความเป็น texture ของบราวนี่ แบบอบไปเลย อันนี้ work สรุปว่า ก็กินได้สามารถทดแทนบราวนี่โดยไม่ต้องออกไปข้างนอกได้ แก้ขัดได้ แต่รสชาติก็ไม่ได้นัวเท่า texture ไม่ได้นัวเท่าอะไรแบบนี้ ส่วนถ้าใครอยาก adapt โนว่าใช้ได้เลย ด้วยการใส่มัชเมลโล่ใส่ของอย่างอื่นที่เราชอบลงไปอ่ะ เออ อันเนี้ยได้เลย ก็ประมาณนี้ค่ะกับหม้อไฟบราวนี่ ใครยังไม่เคยลองก็ไปลองกันได้นะคะ อันนี้เนี่ยโนมาหาทำให้ทุกคนดูแล้ว ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบ อี พี นี้นะคะ และถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อว่า อี พี หน้าโนจะพาทุกคนไปทำอะไร ติดตามเลยค่ะ กินแล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก โนเพลียค่ะ บ๊ายบาย เอา